Couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
อืม
อืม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 
ทั้งแม่งนี่เราอยู่ไหนกัน
อืมอืม บ้านผีเสียง
ปราบสัมภเวสีที่นี่กันใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอูดอูดอ่าฮะอูด
โอเค
อูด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 
<laughs> นี่เรานี่
<laughs>
นี่เราไปไหนนี่เราทำอะไร
เอาล่าผีไง
เอาละเจ้าลองอ่านให้ข้าฟังหน่อยสิมันอ่านว่าอะไรข้าอ่านไม่ค่อยออก
อ่านไม่ออกอ่ะ
ฮะ
เอ่อภารกิจที่หนึ่งหาเพศผีที่สองถ่ายรูปน้ำดำที่สามให้ผีหลอก ที่สี่ใช้ อี เอ็ม เอฟ
โอ้เราชื่ออะไรเนี่ย
จอห์นมาร์ติน
เราต้องไปปราบกันนะ
อืมเอานี่ไปเนี่ย
โอเค เอาเราเตรียมของให้เรียบร้อย
เอานี่ไปด้วย นี่
ฮะ ไหน
โยนไปแล้ว
โอเค แล้วก็เอากล้อง โอเค เอาละเราพร้อมแล้ว
อืม อืมอืม เว้ยไฟเปิดเองนะเมื่อไหร่วะ
โอ้
เออเออ
โอ้โอ้โห บ้านหลังนี้ดูน่ากลัวมากเลย
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ย เออน้ำดำ
มาเปิดน้ำก่อน กล้องเอากล้องเลยดีกว่า
อ่าเครื่องปั่นไฟอยู่นี่
ผมว่าผีจะไม่ดูนะ อืมรู้สึก
อืม
มันมีกลิ่นอุบๆอะไรด้วยอ่ะขี้
<laughs>
แซนด์วิชไหมเนี่ย
แซนด์วิช อืม อืม
โอ้ยโอ้ยน่านอนจังเลย ขอนอนได้ไหมเนี่ย
What the f- โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวทำไมนี่แปลกกว่าใครทำไมหลอดไฟนี่มันแปลกกว่าใครเพื่อนเลย
เหรอ
โยนโยนเล่น อืมปูซา
ไม่มี
โอ้โหโอ้ยมีรองเท้าด้วย เฮ้ย ไม่ ไม่
อืมไม่มี
อืมเราต้องหาน้ำดำ แต่เวลาแต่เวลามาเกินห้านาทีเนี่ยมันก็ไม่รู้
เนอะ
โอ้
อืมอืม
อันนี้น่าจะยุทธสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองแหละ
ไม่มี
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าเดินยังไงวะนั่นอะ
นะ อืม อุ้ย
เสร็จแล้ว
ไฟดับ อืมเนย
อืมทำไมรูปภาพหลอนๆมันเพียบเลยวะเนี่ย
เปิดเครื่องไว้ป่ะเนี่ย
เปิดเปิดเครื่องอะไร
เอ้าติดติดอ่ะ
เอาลืมเปิด
โอ้ยเดินมาข้างบนเปิด
ลืมเปิด โอ้ยจะถือกล้อง โอ้โห สสมัยนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเลย ไม่ชอบเอาเสียเลย
อืม
แล้วเสียงอะไรมาจริง
วิทยุ
อ๋อโอ้โหวิทยุเสียแล้ว อืม
โอ้ย
อะไรเกิดขึ้น
ผีอยู่ห้องนี้ติดลบใส่แป๊บข้อมูลติดลบอ่า
อันอันแรกคืออันไหน
ติดลบ อืมติดลบอืมไม่ต้องใช้ละ วางเลยผีเขียนแน่นอน
แต่ว่าฉันแต่ว่ามันไม่มีขึ้นสัญญาณอะไรเลย ไม่ ไปข้าเอาไป
วางเครื่องติดติดไว้ในห้องเลย
โอเค โอเค เออเฮ้ยพ่อไปไหน
กลับรถ
เฮ้ยพ่อ เอาผมก่อน
เออ
ผมกลัว เอ้ย
อะไร ไปหยิบวิทยุมาบนรถ
ไม่ โอเค มันเปิดไฟไม่ได้พี่เปิดไฟไม่ได้
ไปปั่นอยู่นี่ไง
โอ้โหพ่อทำอย่างนี้กับผมได้ไง
ต้องเร่งหน่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อะไรว่า
ขึ้นเจ็ดเลย ก็ว่าอยู่ทำไมรู้สึกมันดูแปลกๆ มันจะเขียนมันช่วยได้ไหมประเด็น
ลองโยนดู
โอเค เก็บผมผมเหยียบไม่ได้ ผมว่าผีนี่น่าจะโดดมากเลย
เออกระจอก ขึ้นมาเร็ว
พี่อยู่ไหนอะ
ขึ้นมา
อยู่ไหน มาแล้ว
อ่าโอ้ยผีปิดไฟไว้ อ่าเตรียมถ่ายเลย
โอเค ถ่ายไว้ตรงไหน นี่นี่ตรงนี้ก็ได้พี่นี่นี่นี่พี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ฮัลโหล
ไม่รู้ ตรงนี้หน้าวาง Hello who are you Give us a sign Give us a sign Give us a sign
How old are you
Give us a sign
ปิดไปก่อน
อยู่นี่แหละ Give us a sign
เดี๋ยวก่อนพี่ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย
Give us a sign เอาเครื่องวางไว้เลย
โอเคมาไว้ตรงนี้นะ
มันก็เตรียมถ่ายหน้าผีก็พอละ Give us a sign อยู่ในห้องไว้ผีมันหลอกคนเดียว
เฮ้ย อย่า
เดี๋ยวพี่
ไม่นะ
พี่จะไปดูพี่จะไปดูกล้อง
ไม่
ผีหลอกอ่ะ ผีมันไม่ ไว้ ไว้ ไว้
อะไร ผีมันมาแล้ว
<laughs>
ไม่นะ พ่ออย่าทิ้งผมไปพ่อหาผมก่อน
ลาก่อน พี่พ่อแอบละ ผีผีล่าอยู่ผีล่าอยู่
เสียงแบบเมื่อกี้เสียงตีนเสียงตีน
เอาอ้วนก็ไปเล่นน้ำเขา อ้วน มิดจริงตีนเว้ย อ้วนอ่ะ เน็ตหายไปแล้ว
<laughs> ไม่ไปหรอก
เฮ้ย เฮ้ย ดูดูดู activity หน่อย
โอ้พอพอติดในบ้านอยู่เลย
activity เป็นไงบ้าง
โอ้ยเดี๋ยวออกบ้านละลาก่อน
เอ้ยกลับมาก่อน
<laughs> ไปดูเลยก็จะไปดูในกล้อง
ไม่ผมไม่กล้าเดินแล้ว
อาจจะไปตีรถไปละ ดูกล้องให้อยู่ โอเคเห็นในกล้องเอ้ย เอ้ยปิดไฟสิ ปิดไฟปิดไฟ โอเคมีก้อนขาวๆลอยอยู่อยู่ในห้อง
เอ้ยพี่มาหาผมก่อน
กด กดออฟใส่กดออฟเข้าไป
กดออฟ โอเคกดออฟ
โอ้ยไม่ไฟฉายกระพริบปะ
ว้า
อยู่ข้างนอกไฟยังกระพริบเลย
อะ ว้า อะ
<laughs>
แง่
ตายเหรอ
ตาย
<laughs>
ลืมปิดไฟ ไอ้บ้าเอ๋ย ไม่นะ
พี่เขาไปตายด้วยไม่เอาหรอก ได้แล้วได้หน้าผีไปเนี่ย
ฮะ
ได้หน้าผีไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ได้ถ่ายเลยสตันอยู่ตอนเนี้ย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว โทษทีนะทุกคนฉันเป็นมือใหม่
อ้าวแล้วไม่เห็นศพ
นี่
เอาว่าแล้วศพไปอยู่ตรงนี้
ฉันอยู่ตรงนี้แล้วผีแล้วผี
แล้วกล้องอะ
เอ้ยเอ้ยพ่อพ่อฮัลโหลพ่อ
กล้องอะ
ก็ เอาก็ก็ก็อยู่ไหนอะ เอากล้องหาย
เอาเวรละ
ชิบอ้าว ชิบงามใส่ละ พี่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 ฮัลโหลพี่
อ่ะ
คืออย่างเงี้ยคือคือผีมันมาไงรู้ป่ะ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ คือผีมันเดินมาแบบคือผมคือผมแบบ เอ่ออะไรเงี้ยเปิดไฟฉายใช่ป่ะแล้วผีก็เดินมาหาผมแล้วก็แบบแล้วก็เดินโซนผม เดินเดินเดินโซนก็เดินโซนก็เดินติดติดติดปุ๊บแล้วก็มันก็หลอกผม
<laughs> ไม่อยู่ละกล้องหาย
เฮ้ยเรา
สุ่มแม่งเลยสุ่มไปเลย
รอฆ่าก่อน
fingerprint ไม่ใช่กด off ไปแล้วผีก็ไม่ได้เขียนอุณหภูมิก็ไปแล้วน่าจะ อี เอ็ม พี ห้า Phantom โอเคจบกลับบ้าน
รอขึ้นรอด้วยให้ผมขึ้นรถด้วย
<laughs> ไม่ให้อยู่เนี่ยแหละ
ไม่นะ ไม่นะ
<laughs> ไปแล้ว
ไม่
บอกเลยของจริงแล้วเกมจบไป
ไม่
โอ้ถูกได้เป็นไงล่ะของจริงออกแล้ว
แล้ว นะคะ
<laughs>
นี่แกมันซั่วมากเลย <laughs> แกทำให้ฉันตายแล้วก็ได้แค่ห้าบาทเอาแล้วทุกคนใครใครชอบค้ลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ
subscribe ให้ ให้ผมแล้วก็ พี่เว้นด้วยหรือว่า OwenKingDoM มาแหละ
อ่ะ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 
ไม่ถ้าใครชอบไอเกมแบบนี้ คอมเมนต์
คอมเมนต์อ่ะ
บ๊ายบาย